นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็นวิ่ง เลียงผาเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณที่ดีมาก มีความว่องไว ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดูขุนไกลสิครับ วิ่งเก่งตั้งแต่เด็ก จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ยอมหยุดวิ่ง หอบเลยไหมนั่น ดูวิ่งกันมาเยอะแล้ว มาดูลีลาการนอนของขุนไกลกันดีกว่าครับ ว่าท่านอนของเขาเนี่ยฟินเวอร์แค่ไหน นอนไป ยิ้มไป ช่างน่าอิจฉาท่านขุนมาก เคลิ้ม อ้อเกือบลืม รู้กันหรือยังครับว่าท่านขุนนะเขามีน้องมาเพิ่มแล้วนะครับ เป็นลูกเลียงผาพลัดหลงที่โดนสุนัขรุมกัดทั้งที่ก้นและหัวสะบักสะบอมกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่หินดาดสระบุรี ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านที่นั่น และประสานงานกับเจ้าหน้าที่ให้มารับไปดูแล ตอนนี้มีคุณหมอนกสุนิตาวิงวอน เป็นสัตวแพทย์ดูแลจนแข็งแรง ได้ข่าวว่าตัวนี้สนใช่ย่อยเลยครับ ขณะที่นั่งเล่นอ้อนพี่ๆ ถ้าได้ยินชื่อว่าหมอมาเมื่อไหร่เนี่ย จะรีบวิ่งหนีทันที จนพี่ๆที่นั่นต้องแซวว่า เองนี่นะทำร้ายจิตใจหมอจริงๆ หมอช่วยรักษาแกแท้ๆ วิ่งหนีซะงั้น เพราะอะไรเลยครับ เพราะหมอมาพี่แกจะเจ็บตัวเพราะโดนฉีดยาและทำแผลไงครับ พอวิ่งหนีแบบนี้ หมอก็สบายใจเลยครับ เพราะนั่นหมายความว่าเขากำลังแข็งแรง วันนี้ดูคลิปเลียงผาน่ารักแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ขนาดยังไม่มีชื่อ พี่ๆที่สระบุรีหลงรักหัวปักหัวปั๊มเพราะความน่ารักของเขาชนิดเรียกว่าลูกน้อยเลยครับ
โอเคครับ ป้อนนม เกือบหมดขวดครับ เกือบหมด
รักขุนก็รักน้องขุนด้วยนะครับ หลายๆคนอยากให้ขุนมีเพื่อน จะมีโอกาสไหมนะ ลุ้นเอานะขุน ฝันดีนะ ขุนไกล